สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็มาเดินดูสำรวจที่นานะคะ ดูข้าวที่หว่านไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ก็เริ่มเขียวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวข้าว เริ่มเห็นต้นข้าวเขียวแล้ว เดี๋ยววันหยุดนี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเอาจอบนะคะมามามาอัดน้ำตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าข้าวมันขึ้นแล้วเนาะ นี่ก็ห้าโมงกว่าๆนะคะ จะหกโมงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูนะคะ ตรงที่น้ำท่วม ข้าวไม่ขึ้นเลย มองใดมันบ่ขึ้นก็สิได้สามไม้พ่อพี่น้อง สามไม้ถึงว่าให้ต้นกล้ามันใหญ่จักน้อยสักก่อนเนาะค่ะเนาะก็ถอนไปสามเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่วิตกนะคะ ไม่วิตก ถึงข้าวไม่ออกเราก็ ถอนต้นกล้านะคะ มาดำ ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝนไม่ตกนะคะสองวันน้ำแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ หลังจากน้ำแห้งแล้ว โอ้โห ดูนะคะ ต้นข้าว กำลังขึ้นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย สังเกตค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณ เอฟ ซี อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่ป้าออนเห็นนะคะ ก็มีต้นข้าวนะคะ แล้วก็มีหญ้าด้วยเนาะผสมผสานกันนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ป้าออนก็จะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดนะคะ บริเวณคันแทนาณตอนนี้ก็ รอให้เงินเดือนออกก่อน กลางเดือนนี้ก็จะไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าก่อน ก็พรุ่งนี้ก็เงินเดือนออกแล้ว ก็จะไป ซ่อมเครื่องตัดหญ้าก่อนนะคะ ก็จะมาตัด ตัดหญ้าบนคันแทนา โอ้มองเห็นต้นข้าวแล้ว ก็ดีใจนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ ดูสิคะ ตรงนี้ไม่มีเลยนะคะ ก็มีหย่อมๆนะคะ ต้นข้าว อันนี้คือเวลาป้าออนหว่านเนาะ คุณ เอฟ ซี เข้ามาดูในคลิปป้าออนนะคะ วันที่หว่านข้าวน้ำเนี่ยโอ้โหนะคะ มอง มองไม่เห็นเม็ดข้าวเลยนะคะ ไม่มีจริงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ตรงนี้รุ่นโจ้นเลย โอ้ ปลาอยู่ในหน้า คนน่ะลอยลูลาลูลาอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวป้าออนก็เตรียมสิ อัดน้ำเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอัดน้ำแล้ว เพราะว่าเดิน เดินเป่งน้ำนะคะวัน สามวันที่แล้วนะคะสามวันที่ผ่านมา เพราะว่าฝนตกนะคะฝนตกหนักมากเลย ป้าออนก็มาเป่งน้ำออกจากนา ตรงนี้ไม่มีขึ้นเลยเม็ดข้าว ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่วิตกนะคะ เดี๋ยวเราถอนต้นกล้านะคะมาดำ มาชามใหม่นะคะพ่อพี่น้อง ตรงนี้ก็เหมือนกัน อัปเดตให้คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนะคะข้าวที่ป้าออนหว่านไว้ หว่านเวลาน้ำเยอะนะคะพ่อพี่น้องตรงนี้นะมีน้ำเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ ข้าว ลอยเลยนะคะ ก็สรุปออกมาแล้วไม่มีนะคะเม็ดข้าวลอยไป ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ที่เห็นเห็นนี่ก็ รู้สึกว่าจะพอดีนะคะที่ที่ยังอยู่นะคะเม็ดข้าว ก็วันอาทิตย์นะคะป้าออนก็จะ ซ่อมเครื่องตัดหญ้าแล้วก็จะมาตัดหญ้านะคะ ตัดให้มันเป็นแปลนเนาะ ทำยังไงได้นะคะเราก็ทำ เราเป็นลูกชาวนานะคะพ่อแม่พี่น้อง บ่เฮ็ดนาก็จะได้ซื้อข้าวกินพ่อแม่พี่น้อง การที่ซื้อข้าวเนี่ยมันอือหือนะคะเคยซื้อแล้วแพงมากเลย กระสอบละห้าร้อยก็เคยซื้อนะคะเป็นข้าวเปลือก เนี่ยเดี๋ยวป้าออนจะเอาจอบนะคะมา มาอัดไว้ตรงนี้นะคะ โอ้โห เพราะว่าน้ำมันมาอยู่มุมนี้นะคะหมดเลย คันแทนาป้าออนนะคะมันรั่วตรงนั้นนะคะ ตรงมุมนั้นนะคะ น้ำนี่แห้งหมดเลยวันก่อน ป้าออนก็เลยมาปิดนะคะมาปิด เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะไปดูก่อนเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูก่อน เพราะว่าวันก่อนป้าออนเอาหินนะคะสองก้อนทับไว้ แล้วก็บอกลุงเสือด้วยนะคะว่าให้ลุงเสือมา ปิดให้นะคะ ขุดดินมาถมมาปิด ป้านเป็นคันแทนาให้นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าลุงเสือมาทำให้หรือยัง น้ำอีหลีอีหลอให้นี่พ่อแม่น้อง ดำเครื่องให้เลยแหละถ้ามันเอากามาสามกับสามเครื่องให้เลย กะสิใส่กาประมาณสิบมัดพอละนี่มองนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมเลย เนี่ยค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม ป้าออนมาปิดไว้ยังอยู่เหมือนเดิม ลุงเสือยังไม่มาทำให้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทิ้งไว้ก่อน ให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน ก็โอเคนะคะ อัปเดตนะคะคลิปสั้นๆนะคะอัปเดตให้คุณ เอฟ ซี เห็นเห็น ข้าวที่หว่านไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะคะน้ำ น้ำเยอะมากตรงนี้ก็เป็นมุมสระนะคะมุมสระนี่ค่ะ ข้าวไม่มีเลย เดี๋ยวรอให้ต้นกล้านะคะยาวก่อนเดี๋ยวเอามาชำนะคะเอามาชำ เอามาดำพ่อแม่พี่น้อง ดำซ้ำอีกแล้ว ฝนไม่ตกสองวันนะคะ ก็ขึ้นประมาณนี้ค่ะทุกคน ข้าวที่หว่านไว้นะคะ เราไม่วิตกนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ป้าออนก็บอกให้ลุงเสือนะคะ ตกก้านะคะเอาก้าเผื่อป้าออนด้วย เผื่อว่าข้าวไม่ขึ้นป้าออนก็จะไปถอนนะคะ จ้างให้เขาไปถอนแล้วก็ มาดำให้นะคะตรงที่มุมนะคะ มุมที่น้ำเยอะๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่วิตกนะคะไม่วิตก นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง นาช่างหลอดก็ยังไม่ได้ดำนะคะ